โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาประกอบร่างกันครับ แล้วก็น่าจะเป็นการประกอบร่างกับชุดเกราะปกติของฮิโรโตะชุดเกราะสุดท้ายนะครับ ก็คือเจ้าเนี่ยนะครับ Neptune Armor นะครับ ประกอบร่างเข้ากับตัว Core Gundam 2 ให้กลายเป็น Nepteight Gundam นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าเกราะนี้จริงๆแล้วผมควรจะรีวิวนานแล้วเนอะแต่ว่าตอนที่ผมรีวิวครั้งแรกเนี่ยครับผมนำตัว Neptune Armor เนี่ยครับไปติดเข้าตัว Core Gundam เวอร์ชัน G3 ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ไม่ได้โผล่ในเรื่องครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะนำ Core Gundam 2 กับ Neptune Armor ครับมาประกอบร่างกัน ให้กลายเป็น Neptune Gundam เวอร์ชันที่โผล่มาในเรื่องนะครับผม และวิดีโอนี้ครับก็จะเป็นวิดีโอที่ Core Gundam ของเราเนี่ยจะติดเกราะครบทุกเกราะที่ออกมาในเรื่องแล้วนะครับ เพราะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ขอ change docking go โอเค ก่อนอื่นก็ Core Gundam 2 นะครับ บิดขาลงประกอบร่างตามปกตินะครับชึบ แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวันที่ตัว Build Driver Re-Rise เนี่ยครับฉายตอนอวสานพอดีด้วยเนอะซึ่งจริงๆผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูอยู่นะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง นะครับ ตอนสุดท้ายเนี่ยขออลังการอลังการนะครับโอเคนะไม่เป็นไรมากโอเคต่อไปใส่เอวชึบ เพราะว่า Build Driver Re-Rise ครับต้องว่าผมถือว่าทุกตอนเนี่ยเป็นการส่งเนื้อเรื่องต่อมาเรื่อยๆที่ดีมากๆเลยนะครับ เราจะเหลือตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็ขอแค่ว่าอย่าตกม้าตายตอนจบก็พอนะครับ คือทำดีและอย่าพลาดตอนจบเลยนะครับผม นะ ซึ่งก็คิดว่าไม่น่าพลาดมั้งครับ เพราะตอนสุดท้ายนี้ก็เปิดมาก็คือจะซัดกันเต็มที่แล้วครับ เพราะงั้นโอกาสพลาดผมคิดว่าแทบจะไม่มีเลยนะ ยกเว้นจะทำฉากบูผิดพลาดอะไรจริงๆนะครับ โอเค แต่คิดว่า ไม่น่ามีปัญหาหรอกนะครับ เนาะ ชึบโอเค ใส่ตรงนี้ก่อนโอเคอีกข้างหนึ่งชึบ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ ใส่ตรงนี้เข้าไป ชึบแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยโอเคทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดสมมุติแบบกันดั้ม Build Driver Re-Rise จบเนี่ยเราจะเลิกรีวิวกันดั้มกันไหมคำตอบคือไม่นะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วผมจะ Build Driver Re-Rise ครับก็ยังตัวที่ผมจะรีวิวก็จะมีอีกตัวนี้ก็คือ Aegis Knight นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไทยหรือเปล่านะครับเนื่องจากเห็นว่าที่ญี่ปุ่นนี่คือของหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดมีหลุดเข้ามาในไทยนะครับยังไงผมก็คงซื้อมารีวิวแน่นอนเลยเนอะเนื่องจากทุกคนที่ดู Build Driver Re-Rise ตอนล่าสุดก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าทำอะไรได้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ผม ชอบมากนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในส่วนที่ชอบที่สุดของหุ่นยนต์แล้วนะครับ โอเคสุด ใส่นักหัวเสร็จปุ๊บ ใส่ ชุบโอเค เรียบร้อยแล้วครับ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับกับ Neptune Gundam นะครับเวอร์ชั่นแบบที่โผล่ในเรื่องเลยนะครับ เราก็จะเห็นเป็นตัว Core Gundam 2 ใส่ Neptune Armor นะครับ ซึ่งจริงๆในเรื่องเนี่ยก็เพิ่งบอกเลยนะครับว่าจริงๆก่อนนี้เนี่ยฮิโรโตะสร้างไม่เสร็จ เพราะว่าเหมือนกับสร้างเสร็จปุ๊บก็คืออีฟหายไประหว่างสร้างเนี่ยอีฟก็หายไปก่อนฮิโรโตะก็เลยไม่ได้สร้างต่อนะครับเพราะงั้นเนี่ยจริงร่างนี้ก็คือเป็นเกราะที่ถูกติดตั้งให้กับ Core Gundam II อย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับในเรื่องไม่ได้ติดให้กับตัวอื่นนะเพราะว่าอย่างเกราะอื่นเนี่ยครับอย่างยูโรเวนอะไรแบบนี้ก็เคยเห็นแล้วชัดเจนนะครับว่าเคยติดให้ตัวอื่นมาด้วย แต่เกราะนี้ครับคือไม่เคยจริงๆ เพราะงั้นไอ้ที่เราทำไปก่อนหน้าเนี่ยครับก็คือเป็นร่างที่เกิดจากความคิดของ แบบก็คือเป็นร่างที่ออกมาเองจริงๆนะครับไม่ได้มีแบบโผล่ในเรื่องมาก่อนนะครับแต่อาจจะมีก็ได้นะครับเราไม่รู้ในอนาคตเนอะและจากนี้ฮิโรโตะอาจจะเอาเกราะเนปจูนเอกไปติดกับ G3 ก็ได้นะครับผม โอเคครับทั้งต้นแบบนี้ครับซึ่งเท่ครับเท่มากเลยนะครับทีนี้โอเคเรามาเปิด Volume Eliminate กันดีกว่านะครับชุบ ชุบ ชุบโอเคเรียบร้อยส่วนนี้ก็เดี๋ยว แบบนี้ดีกว่านะครับเพื่อความชัวร์ เราดึง ลง แบบนี้ดีกว่า ชุบ จะได้ไม่หัก นะครับแค่หลัง เรียบร้อยใส่ ชุบจากนั้นก็แขน ชุบ แบบนี้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ชุบชุบ ชุบ ชุบ เท่านี้นะครับก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับการเปิดระบบ Volume Luminate นะครับของตัว Nepteight Gundam นะครับผมซึ่งก็เป็นท่าที่เราเห็นในเรื่องเลยนะว่าจริงๆในเรื่องก็เปิดแบบนี้จริงๆแล้วก็สามารถใช้บินขึ้นชั้นบรรยากาศได้จริงๆนะครับบอกว่าจริงๆการบินขึ้นชั้นบรรยากาศเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะครับแต่ฮิโรโตะกับเพื่อนนะครับก็ด้วยความสามัคคีนะก็ทำได้สำเร็จนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ผมชอบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตอนนั้นขาดใครไปสักคนเนี่ยก็คิดว่าระบบนี้ก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จนะครับเพราะงั้น Build Driver re:rise เนี่ยก็เป็นอีกจุดนึงที่ทำให้เราเห็นว่าการที่คน 4 คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยครับก็สามารถร่วมมือกันได้นะครับเป็นจุดที่ผมชอบมากๆในเรื่องนี้เลยนะครับโอเคครับและนี่ครับก็คือวิดีโอวันนี้ครับกับ Neptune Gundam นะครับผมเวอร์ชั่นที่แบบที่ติดที่โผล่ในเรื่องนะครับในการติด Core Gundam 2 ซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel ส่วนใครมีคอมเมนต์นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคนได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย